ใครเป็นใคร เล่งกันไหน วิดีโอ
ไม่เอาวิดีโอ
ทำอะไรกัน
สาวรุ้งครับ
เป็นเป็นอะไรกับพี่บูธ
เป็นผู้หญิงที่อ้อนโอที่สุดครับ
เป็นอะไรกับพี่บูธ
มันดุกดิกครับครับสังกัดไม่ใช่เรียนบ้านแต่ผู้ชายครับ
คนนี้
หมายครับ บ้านอยู่โคกดูนครับ
นี่คือ
เบบี้ไม
โคกดูนครับทางเข้าบ้านเหมือนกับหาขุมทรัพย์เลยครับไปไม่ถูก
ไอ้นี่
จับอนุมาตครับ ผู้คัดค้าน
ไม่ใส่เก่งนะ
ลัทธิคอมมิวนิสต์ครับ ต้องการเก็บทุกคนที่เป็นคอมมิวนิสต์
ไอ้นี้ไอ้นี้
นี่เลยครับเป็นเมียของนายปานุพงศ์ครับ
ซันโตสครับ เอาเลยครับ
คนที่
คนที่ปานุพงศ์พาไปข่มขืนที่หลังสำนักสงฆ์หลังโรงเรียนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนนี้
ทำอะไรกัน มันเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันไม่รู้แต่สองนิ้ว ถ่ายอะไรของมึง
ไปจัดบานกันแล้ว
ว้า
มึงอะถ่ายอะไร
ถ่ายเชี่ยเด็กคนหนึ่ง คิดยังไงกับการติดศูนย์ของครูอาจารย์ครับ
คือผมรู้จัก ท้อแท้มากเลยนะครับ ชีวิตนี้ ผมคิดอยากผูกคอตายมากนะครับ
อย่าให้ตายเลย
คุณรู้ของตัวเองนะครับเนี่ย ผมคิดเลยนะผมทำไม่ได้นะครับ
เพราะว่า
จริงไหมนะครับเนี่ย
ตายจริงไม่มีเท็จ มึงเป็นใคร ต้องเสียเสียเลย โอปอ
อยากคุยเรื่องกันได้ไหมเรา เล่นเล่นหลังพวกไอ้นกเลยนะ
ไม่ใช่ คิดยังไงกับความรักครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้
ผมว่าเรียนนี้ผมว่าเรียนดีกว่าครับ
โดยถือคติที่ว่า มีลูกกูไม่ยุ่งเลย
เรียนไปเจ็บหัว
มีผัวจะดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เป็นคติการเรียนที่ดีมากครับ
ไม่ใช่ครับนั่นคือคติของผู้หญิงแต่ของผมคือ อันนารีมีรูตั้งไม่สนตั้งจะมุ่งปักเพียรเรียนศึกษาหากวันใดตั้งติดศูนย์ทุกวิชาตั้งจะกลับมาอานารีที่มีรู
เอ้ยใช่ไหมครับต่อไปเรามาสัมภาษณ์กับ
ประทับใจ
วีรบุรุษครับนี่คือผู้ผู้กอบกู้เอกราชของไทยนะครับ
จูมง
โอ้ย
ไม่ใช่ครับ เขาคือ หลงจีหมิง ที่ยาวไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไม่ครับผมไม่อยากผมมั่วเลยครับ
เป็นใคร
ครับเรามาสัมภาษณ์เขาเลยนะครับ
นี่
แลนด์ตัวสุดท้ายของโลกเลยครับ
ไม่ครับนี่ผู้กอบกู้เอกราชนะเนี่ย
เอาพวกเลยอะ
ครับนี่คือนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับ
เออ
อย่าให้ผมต้องถูกไล่ออกเลยครับ
ไม่เป็นไรครับผมผมจะถามว่า
ครับจ้าก่อนถูกใส่ถังแดงทิ้งลง
ผมจะถามว่าคุณจะแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพยังไงครับ
คุยใจมากมาแล้ว
ผมจะไม่ทำถนนไว้ให้กี่
มาแล้ว
ไม่ใช่ครับถ้าผมเป็น ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีรถติดไม่ยากครับผมจะเอาลูกแจเออเอากุญแจปิด
เออ